ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับทุกท่านนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของผมในวันนี้โดยส่วนตัวในความที่ผมอยู่ในวงการนี้มานานแขกสองคนของผมในวันนี้ ถือว่าเป็นแขกพิเศษ เป็นอะไรที่ทำให้ตัวผมเองรำลึกถึงความหลัง และรำลึกถึงความสำเร็จของคน และรำลึกถึงความพยายามความบากบั่นสองคนนี้ผมรู้จักเป็นอย่างดี เพราะผมเห็นมาตั้งแต่ยังเป็นวุ้น ไอความเป็นวุ้นของเขาจนมาทุกวันนี้จนที่เขาเริ่มโด่งดังและดังสุดขีด ดังจนเป็นดาวค้างฟ้าไปแล้วในปัจจุบันนี้ ท่านเชื่อไหม คนลูกทุ่งเนี่ยมีสิ่งหนึ่งซึ่ง มหัศจรรย์มากๆสำหรับผม ผมไม่เคยเจอคนไหนเลยที่ลืมตัวลืมตน ไม่เคยเลย เจอแต่คนที่ยิ่งโด่งดัง ยิ่งดีขึ้นไปเท่าไหร่ ยิ่งมีความเคารพนอบๆยิ่งมีความกตัญญูยิ่งมีความรักเพิ่มมากขึ้นให้กับผู้คน และสองคนนี้ก็เป็นเช่นนั้นสองคนนี้เป็นคนซึ่งในวงการถ้าใครพูดชื่อถึงนะฮะ งานไหนก็ตามถ้าเชิญได้ต้องเชิญเขาก่อนเขาไม่ว่างจริงๆก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าว่างยังไงต้องเชิญเพราะเอาไปงานมีแต่ความสุขสนุกสนานเป็นคู่จิ้นก็ได้หรือจะเป็นคู่ที่บางคนอยากจะให้เป็นแฟนอยากจะให้รักกันเลยจริงๆก็ได้ที่พูดถึงนี้คือคุณอาภาพรนครสวรรค์และคุณยิ่งยงยอดบัวงาม และทั้งคู่วันนี้ได้โคจรมาที่นี่มานั่งในรายการของผมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอาภาพรนครสวรรค์และคุณยิ่งยงยอดบัวงามครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ยิ่งใหญ่
ครับพี่
ครับ
มากพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต๋อยสวัสดี
ครับเชิญนั่งครับ
โอ้โหสวัสดีท่านผู้
ค่ะ
เชิญนั่งครับ
ชมด้วยครับครับผม
โอ้โห ฟังแล้วแบบ
โอ้โหฟังแล้ว
ยิ่งใหญ่มาก
ดีใจ
ปลื้มอ่ะ
เลยอ่ะ
ไม่คุณนั่งเลยผมไม่ได้พูดเล่นผมไม่ได้พูด
เหรอ
ครับ
เล่น
ขอยืนนิดนึงได้ไหม
ได้ยืนเลยยืนเลย
อยากให้รู้ว่าเริ่มผอมลงอ่ะไม่มีอะไรมาก
อ๋อที่ยืนนี่อ๋อที่ยืนด้วยเหตุผลนี้
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
ใครบอกฮะ
นั่นเอง
ฮะ
นะครับ
ใครบอก
คิดเอา
บอกตัวเอง
บอกคิดเอาคิดเอาคิดเอาเอง
คิดเอาคิดเอาเองคิดเอาเอง นั่งตามสบายครับนั่ง
โอเค
ครับผม
ตามสบายได้เลยนะครับ
โอเคค่ะอันอย่างนี้ได้เลยใช่
ฮะ
ได้เลยครับ
ไหมช่วงนี้รัก
ห่างๆกันหน่อย
คือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
นะ ค่ะ
ตอนนี้มันช่วยไม่ได้
ครับ
ผมว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องทำในช่วงไอโควิด -19 หรือโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ย
ครับผม
อ่าฮะ
คือความร่วมมือคุณว่าจริงไม่จริง
ใช่ใช่พี่ต๋อย
จริงครับ
นะ
ถูกต้องเลย
จริงครับ
เอ
เราต้องคิดว่าเราเป็น
อ
แล้วเราจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นแล้วเอ๊ะ
เอาคุณเป็นเหรอครับ <laughs>
เปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไปเลยอ๋อคิดเฉยๆคิด
คิดว่า
คิดว่า
โอเคครับ
แล้วมันจะได้เป็นการที่
ใช่
save ตัวเอง
เรา ถูกต้องค่ะ
เรา save คนอื่นด้วย
ครับผม ครับผม
ใช่
การที่เรา save ตัวเองดีคือการ save คนอื่นด้วย
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าเวลาแห่งความร่วมมือมาถึงก็ต้องร่วมมือแต่มันจะ
ครับผม
อือฮึ
มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ผู้คนและมันจะมีระยะเวลาขนาดไหนมันก็ต้องค่อยๆดูกันไป
ฮะ ครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราทำได้ทำไปก่อน
ผมจริง ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้เมื่อกี้ที่พูดดีใจจริงๆนะที่ได้มาร่วมรายการ
ดีใจจริงๆครับขอบคุณพี่ต๋อยมากที่คิดถึงน้องๆตลอดแล้ว
โอ้โหคิดถึงพี่ต๋อย แต่ก่อนเหมือนพวกเราเป็นตำนานยังไงก็ไม่รู้
คุณเป็นจริงๆ
ครับ
เหรอ
คุณเป็นตำนาน
ผม
เนี่ยเขานานกว่าหนูอีกอ่ะ
เขาคือตำนานจริงๆ
โอ้เนี่ยเมื่อยไหมตำนานๆนะโยง
โอ้โห คือเมื่อยมือจะบ้าเหรอคนละตำกัน
จริงๆคุณนี่เป็นคู่ขวัญเป็นคู่จิ้นในวงการลูกทุ่ง
ครับผม ฮะ
ออกงานออกการ
เขาก็ยกกันอย่างนั้นนะพี่ต๋อยที่หนูไม่มีสามีก็เพราะไอ้เตี้ยนี่แหละพี่ต๋อยค่ะ
ครับ อ้าว มาโทษพี่ทำไม
เขาคิดว่าเป็นคู่จิ้นน่ะคิดว่ายิ่งยง
อ๋อเหรอ
เออ
เป็นผัวหนูเงี้ย
อ๋อ
คู่จิ้นเฉยๆ
เออ เหรอ
เหรอ
ใช่
แล้วกว่าจะมาเปิดตัวลูกเปิดตัวเมียกูไป40 กว่าแล้วยง กูไม่รอดแล้วยงเออ
อ๋อก็จะมาเปิดตัวใช่ไหม เล่นซะจนไม่มีใครมายุ่งมาจีบมาอะไรเลย
ไม่ยุ่งแล้วหมดแล้ว
เอางั้นเอางี้ก่อนเลยรู้จักกันมากี่ปีละ
ครับ จริงๆรู้จักฮายตั้งแต่ปี 2135 1992 สมศรี1992 ครับพี่
กี่ปีอะพี่ต่อยนับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ให้หน่อยหนูตกเลข
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้ก็น่าจะ 27-28 ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากเลยนะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
นานจริงๆแล้วคุณนึกออกไหมไอ้ความนานที่ว่าเนี่ยเป็นความนานที่ถ้าผู้ชมมารู้ท่านจะรู้แล้วว่าทำไมเขารักกันยิ่งยงยอดบัวงามนี่เป็นคนดีมากนะท่านผู้ชมเป็นคนที่ให้จริงๆนะจริงไม่จริงไฮ
ต่างกับหน้าตามากพี่ต่อยค่ะต้องบอกอย่างนี้เลยคนบ้าอะไรก็ไม่รู้หน้าแบบเหมือนงูเห่าแต่ว่าจิตใจแบบดีมากอะพี่ต่อย
เขาเรียก
หน้าเหมือนงูเห่าแต่จิตใจดี
ฮะ
นี่งูเห่าบ้าอะไรตัวเองก็เหมือนอึ่งอ่างก็ไม่บอก
เห็นไหมเขารักกันเขาหยอกแรง
เขารักกันคนเขารักกันคนหนึ่งงูเห่า
ครับผม
ๆเขาหยอก
คนหนึ่งอึ่งอ่าง แต่คุณไม่ต้องกลัวนะ
ใช่
แรงๆฮะ
งูเห่ามันไม่กินอึ่งอ่างอยู่แล้ว
ใช
อ๋อเหรอ
มันไม่กินมันไม่กิน
่
สบายใจ
มันไม่กิน
มันไม่กินมัน
สบายใจ
มันไม่กิน
ไม่กิน
เออ
แล้วในชีวิตจริงๆถามจริงนะฮายตอบตรงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องนะ มันเคยคิดจะมากินมั้งป่ะ
ไม่รู้แกแต่ว่าหนูเห็นหน้าเขาแล้วหนูไม่มีอารมณ์หนูบอกตรงพี่ต่อยมันเห็นกันตั้งแต่แบบ
เหรอ เออ
หนูอายุ21นะพี่ต่อย
เออเออเออ
แล้วมันเห็นกันจนพี่ชายเป็นพี่ชายแล้วพี่เขาก็ห่วงเราแบบจริงใจ
อืม อืมอืมจริงๆคือความเป็นห่วงที่มีต่อน้องเป็นห่วงตลอดเวลา
ครับ ผมไม่ได้ห่วงน้องอย่างเดียวห่วงถึงคุณแม่
ใช
ครอบครั่วทั้งหมดคือที่ดูแลกันมาเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยผมว่าผมคนหนึ่งที่ไม่เคยขาดหายแม้กระทั่งโควิดเองเนี่ยก็ไลน์ไปบอกว่าฮายระวังตัวนะ
ดูแลแม่ดีๆนะ
ดูแลแม่ดีๆนะอย่าให้คนอื่นเข้ามาที่บ้านอย่าให้
อืม
เออ
คนอื่นต้องมา เอานำวิญญาณร้ายเข้ามาอยู่ในบ้านจะสิงแม่ต่อนะ
เออ
โอ
เว้ยคือผ้มคิดว่าโควิด -19 เนี่ยมันเป็นวิญญาณที่ร้ายที่สุดมันสิงเราไม่พอไปถึงบ้านปุ๊บมันก็ไปสิงคนในบ้าน
อืม มัน
เออ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้จักใครมันไม่รู้จัก
เออ
ก็เลยบอกน้องว่าเวลาน้องกลับไปถึงบ้านเอาเสื้อผ้าซักเลยอาบน้ำเลยล้างตัวเลยนะ
ใคร อืม
เออ
เสื้อผ้าที่เราใส่อย่างเงี้ยซักเลย
โอ้โหนี่มันดูแลแบบนี้
เนี่ยผมไลน์บอกเขาเลย
จริงๆเขาไลน์บอกตลอด
ครับ
เออดีมากมาก
ห่วงนะน้องนะห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะบอกตลอด
ห่วงแม่เพราะแม่อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นางรักของนางนางรัก
เออ
ครับ
แม่
ดีจังเลยคุณเป็นคนดีจริงๆเลยผมบอกจริงนะไม่เสียแรงจริงนะ
ครับ ครับ
ชื่นชมจริงๆแต่ท่านผู้ชมไอ้ความชื่นชมเนี่ยเราชื่นชมคนได้แต่ว่ากว่าที่จะมาวันนี้ได้ความโด่งดัง
ครับพี่ ครับ
มันเลือกกันไม่ได้นะ ยิ่งยงยอดบัวงามไม่ใช่อยู่ดีๆพอขึ้นมาแล้วดังเลยนะไม่ใช่รูปหล่อหน้าตาดีเดินเข้าค่ายแล้วเขาบอกโอ้โหออกเทปเลย
ใช่ครับ
โอ้
ครับคุณพี่คุณพี่หล่อซะขนาดนี้เข้าไปเขายังถามว่าเข้ามาขายอะไร
ครับ
ไม่รู้จะมาทำไม
<laughs> นึกว่ามาสมัครเป็นยาม
กว่าจะมาดังในเพลงสมศรี1992ใช้เวลากี่ปี
ผมใช้เวลา10 ปีครับ
10 ปี
ผมเข้าวงการจริงๆเมื่อปี27นะครับ27แล้วก็ ปี30ได้บันทึกเสียงเพลงแรกหนุ่มเลี้ยงควาย
อืม
อืม
แล้วก็มาปี35ได้บันทึกสมศรีก็เกือบ10
อืม
ปีพี่ต๋อย
เหนื่อยไหมใน10
อืม
ปีนั้น
มันเหนื่อยไหมแต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจผมเชื่อว่าความตั้งใจของเราที่อยากจะเป็นอะไรนะถ้าเราทุ่มเทเราตั้งใจจริงๆอ่ะผมว่ามันทำได้มันสำเร็จได้แต่เราไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นนักร้องดังได้หรือเปล่าด้วยหน้าตาด้วยเสียงเราไม่รู้จะคนจะชอบหรือเปล่าแต่นั่นคือเหมือนบุญที่เราสร้างเอาไว้ได้ทำให้เรามีสำเร็จวันนี้ครับ
อืม อืม ด้วยหน้าตาด้วยรูปร่างทันโทษนะไม่ได้ว่านะอันนี้พูดตรงๆนะตอนที่ดูกระจกและตอนที่มาแล้วหน้าตารูปร่างต่างๆตัวแค่นี้นะแล้วหน้าตา
ครับ ครับ
อยากจะเป็นนักร้องมันเพราะอะไรอ่ะ
ผมไม่มั่นใจตัวเองเพราะว่า
เออ
ผมเคยโทรศัพท์ไปหาดีเจเลยนะบอกพี่ครับผมอยากเป็นนักร้องแต่ผมตัวไม่สูงมาก
เออ
ขี้เหร่มากครับเขาก็อธิบายว่าคนโน้นคนนี้เขาไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อเหลาเลยแค่เสียงดีได้เป็นนักร้อง
เออ
ผมมั่นใจตัวที่ผมตรงที่ผมว่าเฮ้ย
กูเสียงดี
ไม่ใช่เสียงดีแบบว่า มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างสอนให้เราทุ่มเทกับมัน
เออๆๆๆอะฮะ
เออ
ว่าเราต้องสำเร็จให้ได้
เออ
อืม
มันเหมือนทุ่มเทโดยที่เราบางทีอ่ะไม่สำเร็จเราอาศัยตัวเองไม่ได้ต้องอาศัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไปอธิษฐานบนบานที่ว่า
<laughs> เอาทุกอย่าง
ที่บ้านครับ
เออ
ขอปูหลักบอกพ่อปูครับลูกอยากเป็นนักร้องช่วยหน่อย
เออ
อืม
จนเราเข้าฝันท่านเข้าฝันมาพรมน้ำมนต์ให้อะไรเงี้ย
เออ
ถึงขนาดนั้นนะพี่ต่อยผม
เหรอ ตอนที่ทำเพลงสมศรี1992คิดไหมว่ามันจะโด่งดังคับฟ้าขนาดนั้นคิดไหมตอนร้องตอนอะไรถามจริงรู้สึกไหมหรือเฉยๆเออ
ไม่รู้สึกว่าจะดังเลยครับพี่คือจะชอบคือตัวเองเห็นตัวเองได้แต่งเพลงยิ่งยงมาแล้ว
อืม
ก็คุยกับพี่พมรว่าพี่เอายิ่งยงชุดยิ่งยงมาแล้วก็มียิ่งยงมาแล้วเฝ้ารักเฝ้าคอยไปดีเถิดน้องรักษาสระแองพวกเนี้ย
อืม
คิดว่าเพลงพวกนี้ต้องดังแน่ๆ
เออเออ
สมศรีนี่อาจารย์วุฒิให้มาเนี่ยอยู่หน้าสองเลย
เออ
แผ่นรองเพลงใหญ่ๆครับ
เหรอ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆไอ้คิดว่าดังไม่ดังสักอันเพราะฉะนั้นไอ้เพลงนี้จะมาคิดว่าดังเป็นไปไม่ได้เลย
ไม่ดังครับ เป็นไปไม่ได้ครับผม
แต่มันดัง
ไอ้ที่มั่นใจก็ไม่โดนเนาะ
แล้วคือพอดีมีน้องคนหนึ่งที่เดินแจกแผ่นด้วยกันเขาบอกพี่พมรทำไมไม่เปิดเพลงสมศรีดูอะ
ค่ะ
เออ
ตอนนั้นพี่พมรเป็นดีเจอยู่ที่กรมการรักษาดินแดน
ครับ
แกก็ลองเปิดดูเปิดทีเดียวแค่นั้นเอง คือคนโทรศัพท์โทรมาแบบหลั่งไหลมา แล้วก็ให้อาจะจำหน่ายอาสรรเสริญ
อาๆๆ
อาก็ มีคนโทรไปที่บริษัทอาเพราะว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์ว่าใครอยากได้เทปยิ่งยงเนี่ยโทรไปที่นั่น
เออ ครับ
อาก็บอกพวกเองเนี่ย สั่งหน้าม้าโทรทำไมนักหนาวะ
โอ้โห
จริงๆครับ
เออ
คือคนโทรเยอะมากปกติแกขายเทปวันละ 2-3 ม้วน4 ม้วนแค่ก็ดีใจแล้ว
เออ
10 ม้วนแค่ก็ดีใจแล้ว
เออๆ
เออเออ
แต่ของยิ่งยงมาสั่ง300 200เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง
เออ มันไม่น่าเชื่อ
ยีปัวสับปัวก็บอกจริงครับจริงครับ
แล้วกระโดดด้วยนะ 300 400ต่อปั๊บเป็นพันเป็นหมื่น
แล้วแกก็ เป็นหมื่นครับ
อืม
แล้วคนบ้าอะไรเทปออกวันหนึ่งเป็นแสนน่ะพี
เออในส่มัยนั้นนะ
ต๋อย สมัยนั้น
ครับ
และสมัยนั้นมันเป็นเทปจริงๆนะท่านผู้ชมมันเป็นเทปคัสเซ็ตใช่ไหมเป็นเทปคัสเซ็ตอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้
เทปรีเทป คาสเซ็ตครับ
ใช
ชมแล้วเวลาขายสมัยก่อนนะขายกันเป็น
่
5 คัสเซ็ต10 คัสเซ็ต20 คัสเซ็ตต่อวันนี่ happy แล้วนะ
ใช
ใช่ครับ
่
แต่อยู่ดีๆวันร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
เป็นแสน
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนไหม
ชีวิตเปลี่ยนครับแต่วิธีคิดของผมไม่เปลี่ยนคือในช่วงที่ผมดังๆเนี่ยผมพยายามกดตัวเองเอาไว้
โอ้ดีมาก
กดว่าอย่าลืมตัวนะเราใส่ส้นสูงเดินบนวอล์กแคทวอล์กได้แต่ว่าทุกครั้งที่เราลงเราต้องถอดรองเท้าเดินรองเท้าแตะตีนเปล่าได้
โอ้โห วันนี้คนดูจะได้จากเธออย่างหนึ่งที่เยี่ยมที่สุด
ครับ
ความดังมันทำให้เราดังชีวิตเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยน
ครับ
เท่อะ
ครับเราไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราคิดเสมอว่าเราเกิดจากอะไรเกิดจากตรงไหน
เท่ อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่า อยู่กับใครก็ได้ตรงไหนก็ได้อยู่กับคนแบบไหนก็ได้นอนตรงไหนก็ได้มันสามารถอยู่ได้หมด
อืม เออ เออ
ครับผมถ้าเกิดเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
เออ
มันนอนไม่ได้สิ่งที่เราเคยนอนผมนอนอยู่วัดดอนตามข้างถนนเส้นทางที่เขาเดินบนวัดดอนนะ
เออเออ
คือวัดดอนมันจะมีแบบที่เดิน
อ่าฮะ
แล้วก็เวลากลางคืนก็เช็ดแล้วก็นอนกัน
อืม
แล้วก็นอนได้
อย่างนั้นมา
อยู่ได้ครับ
กว่าจะโตมากว่าจะมาเป็นอย่างนี้
ใช่ครับพี่
ทันโทษนะอย่าหาว่าละลาบละล้วงเลยเป็นซะขนาดนี้ตัวขนาดนั้นหน้าตาขนาดนี้อย่างนี้ไปได้เมียได้ไงอ่ะ
ครับ
เป็นซะขนาดนี้ตัวขนาดนั้นหน้าตาขนาดนี้อย่างนี้ไปได้เมียได้ไงอ่ะ
เล่นของ
เล่นของ
จะบ้าเหรอ
ไปได้เมียได้ยังไงมันไม่
คือ
เล่น
น่าจะมีโอกาส
ของเขมร
มี
เลย
แรงด้วยของเขมรแรง
ผม
ของเขมรแรงเหรอ
แล้วทำไม
อืม
อีกระมกระมกระมกระ
ไม่ติดล่ะ
ฮะ
ทำไมเองไม่ติดล่ะ
เล่นกับน้องด้วยเหรอ
ไม่ได้เล่น
อ้าวไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นคือจริงๆแล้วผมว่า ความรักมันไม่ได้อยู่ที่ใบหน้านะ
โอ้
ความรักอยู่ที่ใจจริงๆนะ
นี่
นี่
เพราะคื
โอ้โหคมไหมล่ะ
นี่
อบางทีบางครั้งคนสวยหรือคนหล่อเนี่ย
อืม
วาจาไม่เพราะคนก็ไม่เอาด้วย
อ๋อ
ครับ
ไม่หรอกด้วยความเป็นตัวตนความซื่อความน่ารักความเป็นคนดีของเขาอะภรรยาเขาแพ้ตรงนี้มากกว่า
เออ เออเออเออ ใช่ไหม
ค่ะ
ลักษณะนั้นมากกว่า
เขารักมากเขา
แล้ว
เออ
รักกันมากความรักเขาไม่เคยเก่าเลยนะ
โอ้โหดีจัง
พี่ต๋อยหนูเห็นเขาหลับเนี่ยเขานอนเนี่ยเขายังจับมือกันอยู่เลยนะ
เหรอ
ทุกคืน
ทุกวัน
เดี๋ยวก่อนถ้าเขานอนกันแล้วแกไปยุ่งอะไรเขา
บางทีไปนอนแล้วมาแอบอาศัยนอนไปงานคอนเสิร์ตด้วยกันเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ไปเขาไปนอนด้วย
ฮายมานอนคุยกันเถอะมาแบบนอนกัน3 คนแต่ไม่ใช่ผัวเมีย
เออเข้าใจ
ก็คือมันก็เตียงใครเตียงมันเขานอนพี่ต๋
อืม เขาจับมือกัน
อยจับมือกันตื่นมาอุ้ยตายแล้วหมั่นไส้
เออ
บางทีเรามีความรู้สึก
เออ
มันต้องอย่างนี้น่ารักอ่ะเราเห็นแล้วเรามีความสุข
นี่เป็นภาพซึ่งเราไม่เคยเห็นผมอยู่เขามา20 กว่าปีเหมือนกันนะผมไม่เคยรู้ภาพนี้ของยิ่งยงเลยนะไม่เคยรู้เลย
พี่ต่อยเชื่อไหมว่าภรรยาเขาขยำข้าวแล้วป้อนให้อะเหมือนลูกนกอ่ะ
โอ้ โห
เหมือนเลี้ยงลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนูก็ไม่เคยเห็นว่าพ่อกับแม่หนูเขาก็ไม่เคยทำแบบนั้นเอ็นดู
เออ
ไม่หรอกเขาก็รักเรานะห่วงเรา
เฮ้ยเธอโชคดีจังเลยเธอมีเมียแบบนี้
ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือ
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาสร้างภาพ
ครั้ง
อ๋อเหรอ
จริงๆพออยู่ไปอยู่ไปตายเขาก็ปฏิบัติกันทุกวันเขาก็ยังทำกันอย่างนี้อยู่เลยพอเขาเสร็จงานเนี่ยพ่อแม่หุงข้าวรอแล้วนะ
เหรอ อ๋อเหรอ
นี่ก็ไม่กินข้าวนอกบ้านด้วยนะจะต้องกลับไปกินข้าวกับภรรยา
โอ้โหนี่ไอช่วงโควิดตอนนี้ป้อนเลยป้อนกันเลย
โควิดไม่กินเลยครับไม่กินเลย
โอ
อ๋อไม่ป้อนไม่ป้อนไม่ป้อน
้
ไม่กินที่ไหนแล้วต้องไปกินที่บ้านครับ
เหรอ
เออ
คือจริงๆแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ภมรโนไทยเนี่ยผู้จัดการก็บอกว่า
เอ็นดูอะ
ชีวิตนี้พี่ไม่ขออะไรถ้ายิ่งยงไม่ดังพี่ขอให้ยิ่งยงมีเมียที่ดีๆสักคนดูแลเองได้
อื
เหรอ
ม
ครับคือเขาห่วงผมมาก แล้วสุดท้ายท้ายสุดมันก็ตามที่เขาพูดว่าเรามีเมียดีมีเมียเก่ง
โอ้
อืม
มีเมียพร้อมที่จะ support เราหลายๆเรื่องหลายๆอย่างครับ
อือฮึๆ
ครับ
ครับ
เป็นโชคที่สุดนะชีวิตของ
ครับ
เพราะพี่
ผู้ชายคนหนึ่ง
โชคดี
ยงเป็นคนดีและพี่ยงเป็นคนที่ไม่มีกรอบ
อืม
ไม่มีกรอบใจดีเกินไปเอาลูกน้องเบิกเอาคนนี้ไปคนนี้โดยไม่มีกรอบมันก็เลยมันก็ เละเทะไปหมดเลยพี่ต่อยขามันก็เลย
คือ
เข้าใจเข้าใจ
ผม
แล้วภรรยาเขาเป็นคนมี
มีกรอบมาดูให้
เป็นคนมีระบบมีระเบียบเขาจะต้องจัดการจัดแจง
พูดภาษาตรงๆเลยคือถ้าไม่มาดูให้ป่านนี้ก็หมดไปแล้ว
ก็ไม่เหลือก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือเพราะใจดี
ก็ก่อนจะเจอเมียคนนี้เขาก็ไม่เหลือ
เออ
ป่านนี้ก็คงจะไปเกาะบ้านหน้าบ้านมันจะให้หรือเปล่าไม่รู้
เขา <laughs> ให้สิพี่ชายน่ารักขนาดนี้เออ
เออเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆชีวิตเพราะเขาใช้ชีวิตสมบุกสมบันมากๆ
ครับ สมบุกสมบันพี่ต๋อยสมัยก่อนเนี่ยตอนอายุตอนที่ดังๆใหม่ๆเนี่ยโอ้โหมีเงินก็พาลูกน้องเที่ยวกินเต้นอยู่ตามผับตามบาร์แบบ
อืม เออเออ
มนุษย์เราครึ่งชีวิตเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนในร่างกายใน
อืม
body เราเนี่ย
เออเออ
นะครับคือภายในเราไม่รู้เป็นยังไงไอ้ข้างนอกเราสามารถมองได้แต่ภายในเรามองไม่เห็น
แล้วคุณดูแลยังไง
อืม
ตอนหลังมาเริ่มที่จะเห็นน้องเขาวิ่งออกกำลังกายเราพี่ยงต้องออกกำลังกายนะเราอายุมากผมเริ่มที่จะออกมาวิ่งออกมาเดินออกกำลังกายสิ่งหนึ่งที่ผมเฟ้นที่สุดก็คือภรรยาเนี่ยแหละครับพยายามหาอาหารที่มันมีคุณค่าต่อ
เออเออเออ
อืม
สุขภาพเราให้ทาน
ครับ
โดยที่เราไม่ทานแบบฟุ่มแบบมีอะไรกินก็กิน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 ไม่ใช่
ไม่เอาแล้ว
เราเลือกอาหารที่มันมีคุณค่าต่อ
ร่างกาย
ชีวิตเราเพราะเราบอกว่าพ่อยังหาเงินได้เป็น10 ล้าน
อืมอืมอืม
พ่ออย่าเพิ่งเป็นอะไร
โอ้
อืม
ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับตัวเองก็คือ1เราไม่ดื่
อืม
มบ้างในขณะที่มี
งานสังสรรค์
งานสังสรรค์
อืม
แล้วก็นอนก็ต้องถ้าหากมีเวลาก็นอนเลย
อืม
ไม่ต้องรอช้าตื่นเช้ามาจะได้ออกแบบว่าเหมือนออกกำลังกายนิดหน่อยตอนเย็นก็ออกนิดหน่อยจะทำให้เราแบบร่างกายเราคือมันเหมือนมี
อืม ออกกำลัง อืม อืม
สัญญาณเตือนว่าคุณต้องเปลี่ยนแล้วนะคุณต้องเริ่มทำอะไรที่เป็นกิจลักษณะของตัวเองแล้วนะคือเหมือนรถเราไม่วิ่ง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 มันไม่ได้ดูมันเครื่องไม่ได้ถ่ายไม่ได้เปลี่ยนนู่นนั่น
อืมอืมมันไม่ไหว
มันเริ่มมีกระท่อนกระแท่น
ก็มันน่าดูแลเรื่องกายนะดูแลมันคือเรื่องการกินอาหารดูการพักผ่อนดูถูกไหมฮะการออกกำลังกายดู
ครับ การกินอาหาร ครับ ครับ ครับ
มีอะไรเสริมอีกมั้งไหม
จริงๆแล้วผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้คิดเลยตรงนี้
เออ
ผมคิดว่าคนเรามนุษย์เราโดยตั้งแต่คนเฒ่าคนแก่จนถึงอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยแค่กินอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าอยู่ได้แล้ว
เออ เออ
ในยุคสมัยก่อนครับ
อ่ะ
แต่ด้วยโลกทุกวันเนี่ย
อืม
โลกมันพัฒนา
เออ
ถามว่าโลกพัฒนาโรคมันพัฒนากว่าโลกเราอีก
อ๋อ
พัฒนากว่ามนุษย์อีก
ใช่อากาศด้วย
ผมก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองว่าด้วยการ ถ้าเกิดเราหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสักอย่างสักตัวหนึ่งมากินเพื่อบำรุงร่างกายเราให้เติมเต็มสิ่งที่ส่วนที่สึกหรอในร่างกายภายใน
อ๋อนี่มีกินด้วยมีกินด้วย
อืมๆๆ
มีกินด้วยครับ
อืม
ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งจริงๆกินมาเยอะพี่ต๋อยกินมาเยอะแยะมากมายมันไม่มีเอฟเฟกต์
ลองผิดลองถูก
มันลองผิดลองถูกมันมีเอฟเฟกต์มันไม่มีอะไร
อืม
ตอบโจทย์ให้เราได้
อืม
มันมีอยู่ปีเมื่อ2 ปีที่แล้วเมื่อไม่ใช่2 ปี3 ปีที่แล้ว
อืม
ผมนั่งดูทีวีแล้วก็มีโฆษณาก็บอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมาะสำหรับผู้สูงวั
อืม
ยที่ทำงานหนักมาก
อืม
แล้วก็ควรที่จะมาบำรุงสมองบำรุงร่างกายบำรุงให้เลือดลมเราดี เอ้ยผมก็บอกมันดีตรงไหนยังไง ก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขา
อืม
ก็ไปดูเขาก็บอกว่า ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี มีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP
อืม
หนึ่งแหละ
อืม
สองเขาบอกว่าได้รับการรับรองจากเกษตรอินทรีย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า USDA
อืม
พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วย
อืม อืม
แล้วผมกินมาประมาณปี 2 ปีกว่า นึกถึงน้องๆพี่ๆที่เรารักที่เรารู้จัก
อืม อืม
หลากหลายท่านแต่คนแรกที่ผมนึกถึงคือน้องฮายเลยอันนี้พูดตรงๆเลยน้องฮายเลยเพราะน้องฮายมีคุณแม่อยู่ด้วย
อืม อืม
อืม
ก็เลยโทรหาน้องบอกน้อง คุณแม่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรบ้างไหมตอนนี้
อืม
อือฮึ
บอกไม่มีเลยพี่
อืม
แม่นอนไม่ค่อยเต็มที่เลย
อืม
ลุกเข้าห้องน้ำทั้งวัน
นอนมันลุกเข้าน้ำ
ลุกเข้าห้องน้ำ
คนแก่เนาะ
แล้วให้ทานไหม
ทานค่ะ
แล้วเป็นไง
ผมบอกฮายบอกว่า
จากที่พี่ยงเอามาให้ทานคืนแรกแม่จากที่ลุกเข้าห้องน้ำโอ้โหวันหลายรอบคนแก่เนาะ
อืม
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงคือหนูนอนคอนโดเอาแม่มาอยู่ด้วยแล้วแกจะต้องเดินผ่าน
เออเออเออ
หนูเป็นคนหูไวแล้วแม่เดินทุกชั่วโมงอ่ะพี่ต๋อย
เออเออนึกว่าผีเลยนะเออเออ
แต่ เออ หนูก็เป็นคนหูไวก็ลืมตามาเอาแม่เอาอีกแล้วไฟฉายดวงหนึ่งแกก็ไม่กล้าเปิดไฟ
เออ เออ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 
ก็พอได้ของพี่ยงมาแม่หลับวันนั้นน่ะเข้าห้องน้ำแค่หนเดียว
เหรอ
เราเฮ้ย อะไรอ่ะ ก็ลองดูไปเรื่อยๆพอสังเกตดูอ๋อแม่ทานอะไรอ่ะถามแม่แล้วเอามาให้แต่ก็ลืมว่าเราเป็นคนเอามาให้แกทาน
เออ เออ เออมาให้เองเออเออ
แล้วพี่ยงบอกว่าเนี่ยแม่จะหลับลึกขึ้นใช่แม่แบบเสียงแบบว่าเดินทางไกลทั้งคืนเลยพี่ต๋อย
คุณรู้ไหมไอ้หลับลึกเนี่ยกับคนแก่นี่มันมีค่าที่สุดในโลก
โอ้โ
ใช่ครับ
เลยรู้ป่ะมันมีค่าที่สุดเลยผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นชีวิตของพวกคุณก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีและอัน่นี้ก็ช่วยดูแลด้วย
ห ใช
พี่ต่อยต้องยอมรับว่าผมสมัยก่อนก็เหมือนที่ฮายเป็น
ร่วม อืมอืม
ค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเวลาแก ตีหนึ่งตีสองแกก็ตื่นมาแม่ก็ไปตำหมากกินป๊อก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 
ค่ะ เออ
เออเออ
พ่อก็ไปสูบบุหรี่
อารมณ์เดียวกัน
อืม
ตื่นทำไมเนี่ยเด็กกำลังหลับอยู่
เออ เออ
แต่วันหนึ่งมาเป็นของเรา
เรารู้เลย
เรารู้เลยว่านี่คือปัญหาของคนผู้สูงอายุ
อืม
ใช่ ใช่
ถ้าเราได้นอนอิ่มตื่นเช้ามาสดชื่นผมเชื่อว่าคนอายุยืนแน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีที่ผมเลือกเนี่ยไม่ผิดเลยนะ
ขอบคุณ
อืม
ครับถือว่าเป็นบุญของผมมากๆมีรางวัลเยอะแยะแล้วพี่ต่อย
มาก <coughs> เหรอ
ปีที่แล้วได้รับรางวัล Food Ingredient เอเชีย 2019 หรือว่า
อืม
FI Asia
โอ้โห
มาปีนี้รางวัลสุดยอดสินค้าขายดีจากร้านวัตสันนะครับ
อืม
และผมเพิ่งไปรับรางวัล Top Brand Award ปี
โอ้โหรางวัลเยอะ
อืม
2020แล้วก็มี
เลยอ่ะ
นี่ไม่ได้พูดอะไรหรอกมีอีกอื้อเลยเขาเป็นเจ้าของนะ
ใช่
อ๋อ
พูดแล้วเหมือนเจ้าของใครบอกตอนยิ่งยง
เออเหมือนเจ้าของเลยอ่ะ
ยอดบัวงามเป็นเจ้าของแน่นอนเลยแต่เนี่ยเป็นบางส่วนของชีวิตของสองคนนี้บางส่วนเท่านั้นนะ
เออ
ครับ
ท่านผู้ชมแต่ส่วนที่น่าชื่นชมที่สุดเลยความรักที่มีให้ต่อกันและความที่คนไม่ได้เจอกันนานขนาดไหนเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีผิดท่านผู้ชมมันเป็นความสุขที่ได้เจอคนแบบนี้
ครับ
เจอคนที่มีความสำเร็จและความสุขด้วยความพยายามของเขาเอง ยิ่งยงยอดบัวงาม อาภาพรนครสวรรค์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต๋อยขอบคุณค่ะ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณอาภาพรนครสวรรค์ และคุณยิ่งยงยอดบัวงามคู่จิ้นแห่งวงการลูกทุ่งและดีใจมากเลยวันนี้ที่ทั้งคู่ได้มาร่วมรายการกับเราดีใจจริง ๆ นะครับ
เอ้ยขอบคุณพี่
ขอบคุณพี่ต๋อยมาก
ครับผม
ต๋อยรูป
ครับ
ครับผม
สวยอะพี่ต๋อย
ขอบคุณมากครับ
โอ้น่ารักมากเราสองคนก็มีสิ่งดีๆมาพี่ต๋อยด้วยนะครับทาง
ครับ
ค่ะ
เช้าผสมมัลติวิตามินบีครับพี่ต๋อย
ครับผม
พี่ต๋อยจะได้หลับสบายเหมือนพวกเราครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอัน
เออ
หลับลึกด้วยครับ
นี้สำคัญนะฮะ
ใช่
คุณเชื่อไหมฮะในวัยหนึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการไม่ตื่นมาตอนกลางคืนนะ
ใช
ครั่บใช่ครับ
ครับ แล้วตื่นมาแล้วมันบอกกับตัวเองว่าอย่าลุกเลยอย่าลุกเลย <laughs> แล้วมันก็บอกว่าไม่ลุกไม่ได้ไม่ไหวแล้ว <laughs> มันทรมานนะครับ มันทรมานขอบคุณจริง
ครับผม
ๆ ครับ
ค่ะ
ครับผมก็ให้พี่ต๋อยแล้วก็ให้น้องฮาย
ด้วย
ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ให้เยอะเยอะแยะเลยครับ
ครับผม
อ่าฮะ
พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณก็ทานด้วยนะ
ดีมากครับ
อ่าฮะ
ครับผมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสนใจขึ้นมา
เออ
สนใจขึ้นมาก็ Line @LP88 นะครับติดต่อมาเลยนะครับ
นะ
add ไลน์เลยนะครับ
ครับผม
Line @LP88 ครับ
ค่ะ
ครับ
โทรศัพท์ 020265888 นะครับ
แล้วก็นี่เป็นเรื่องราวบางส่วนเท่านั้นของทั้งคู่นะมีเสียแรงเลยมาร่วมรายการกับเราเอาแต่สิ่งดีๆมาให้ และนอกจากนั้นแล้วยังเอาความสุขมาให้กับเราด้วย เวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงไปแล้ว คงจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับ
พี่ต๋อยสวัสดี